สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Mr. Zero C นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ลองทดสอบ ตัวโปรแกรมตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็น บอทนะครับ เหมือนกับ robot นะครับ ที่จะส่งสัญญาณมาให้ตรง IQ Option อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความแม่นยำหรือไม่นะครับ ผมก็เพิ่งได้ทดสอบไม้แรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบ คู่เงินต่อๆไปนะครับ เป็นดอลลาร์ Japan ดูนะครับ เราก็ต้องเลือกก่อนนะครับว่า ดอลลาร์ Japan เลือกเป็น binary ดอลลาร์ Japan ตรงข้างล่างนะครับ 82% 82% ดอลลาร์ Japan 1 นาที 82 นะครับ แล้วก็คลิกดูนะครับ โอเค เขาบอกให้ call นะครับ ตรงนี้นะครับก็อย่าเพิ่งเชื่อใจนะครับ ตรง บอทนี้นะครับ ตรง robot นี้ เพราะว่าเราจะต้องลองทดสอบทดลองกันให้ดีก่อนนะครับ พึ่ง สู่สนามจริงนั้นอาจจะ ไม่เหมือนกับตรงสนาม demo นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเงินทดลองเนี่ยเรากล้ากดใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเงินจริงนี่เราอาจจะไม่กล้ากดก็ได้นะครับ เพราะว่า ความเสี่ยงนั้นก็มี อาจจะเป็นช่วงกลับตัวของราคาหรือช่วงที่กำลังจะเป็นแนวโน้มพอดีนะครับ เราอาจจะชนะช่วงนั้น ว่าตรงนี้นะครับ อาจารย์ผมนะครับเขาก็ได้ทดสอบมานะครับว่า มันก็ยังไม่แน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับ การที่เราตั้งค่า ตรง ตัวชี้วัดของ IQ Option นะครับ ผมก็จะตั้งค่าเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะลองตั้งค่ากันดูก่อนก็ได้นะครับ ผมจะตั้งค่า CCI นะครับ ให้เป็น ระยะเวลา 10 แล้วก็ 200 นะครับ ส่วนเส้นขนาดของ เส้นก็เป็นขนาดกลางนะครับ CCI เอามาจากไหนนะครับ คือตัวชี้วัด ตรงโมเมนตัมนะครับ เราจะเขียนว่า CCI นะครับ เอาตรงแนวโน้มนะครับ ผิดนะครับ ขออภัยครับ ตรงนี้นะครับ CCI หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็ที่เป็นเส้นด้านบนนะครับ ผมจะใช้เป็นตัว การเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตรงนี้ครับ Killer Channel ตรงนี้นะครับ หรือเรียกว่า KC นะครับที่เขาชอบเรียกกันนะครับ ตรง KC นี้ผมก็จะตั้งค่าเป็น 71 แล้วก็ 6 แล้วก็ EMA นะครับ หลังจากนั้นก็ Filling ตรงนี้ผมก็จะ ติ๊กออกไปนะครับ ยังไม่ใช่ค่า ที่เรา ต้องการเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเป็นค่าที่ผมกำลังทดสอบทดลองณตอนนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะลองทดสอบทดลอง เมื่อกี้ยูโรดอลลาร์นะครับ ยังไม่ได้ทดสอบให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ว่าเป็นยังไงยูโรดอลลาร์ และอย่าลืมนะครับว่า จะทดสอบอะไรก็ตามนั้น คอยมองดูข่าวสารก่อนว่าเขาได้ประกาศข่าวไปหมดหรือยังนะครับ ยูโรดอลลาร์นะครับ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับเป็น 82% นะครับ เราจะมาป้อน ช่องตรงนี้นะครับ 82% เราจะเริ่มตรงเวลาใหม่พอดีเลยนะครับ ก็คือ เขาบอก buy นะครับ ตรงนี้นะครับ buy หรือ call ตรงนี้ แล้วก็ตรง CK ของเรานะครับ แล้วก็ตรง รูปแบบแท่งเทียนของเรา ได้กลับตัวเป็นสีเขียวด้วยนะครับ เป็นรูปแบบไฮเคนอาชินะครับ ตรงไฮเคนอาชิ เป็นประเภทของกราฟนะครับ ประเภทของกราฟ ตรงนี้นะครับ บางทีเพื่อนๆมือใหม่ อยากจะทดสอบทดลองบ้างนะครับ ก็เลยต้องมาเรียกตรงนี้นะครับ เป็นไฮเคนอาชินะครับ คลิกตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบ เป็นสีม่วงเป็นสีอะไรแบบนี้นะครับ พอดีผม ตั้งค่าสีนะครับ เป็นสีเขียวกับสีม่วงนะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นเขียวกับแดงนะครับ ก็เป็นอะไรที่สุดยอดจริงนะครับ ผมยังตกใจเลยนะครับ ยังไม่แพ้เลยนะครับ เอาใหม่นะครับ ลองกันต่อนะครับ ตรงนี้เราจะเลือกเป็น Euro Japan ดูนะครับ Euro Japan Euro Japan ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะแนะนำนะครับให้ใช้เป็น โซนของ binary Option นะครับ เพราะว่า เวลาจะทดสอบอะไรก็ตามนะครับ เราใช้ binary Option เพราะว่าจะมีเสมอแพ้แล้วก็ชนะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นดิจิตอล พอเสมอปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยเราแพ้ทันทีนะครับ โอกาสแพ้ก็มีสูงกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ชำนาญจริงๆนะครับ อย่าเพิ่ง เทรดดิจิตอลนะครับ เอา binary ก่อนนะครับ เพราะว่าอย่างน้อย binary ก็มีเสมอด้วยนะครับ เราก็เลือกยูโรดอล ยูโร Japan นะครับ Euro Japan 82% ผมก็จะทำการคลิก ตอนนี้เขาก็จะบอกว่าให้ทำการ put นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะ put นั้น ผมก็ไม่ได้ตามสัญญาณอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมจะมอง CCI ด้วยนะครับ แล้วก็มองรูปแบบของ ไฮเคนอาชิด้วยว่าเขาเป็นสีอะไร ถ้าเกิดว่าเขาเป็นสีม่วง ทำท่าทีว่าจะลงนะครับ แล้วก็เผอิญมี ตรง robot เขาบอกว่าให้ sell ได้ ผมก็ sell ตามนะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่า sell หรือ put ตรงนี้นะครับ ผมก็ค่อย sell อีกทีหนึ่ง เพราะโอกาสจะชนะมากกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ขอแนะนำนะครับ ตรง KC หรือ Killer Channel ตรงนี้นะครับ จะมีจุดสังเกตหน่อยนะครับ ตรงนี้ยังไม่แน่นอนนะครับสำหรับการตั้งค่า เพราะว่า เพิ่งทดสอบวันนี้นั่นเองนะครับ จัดไปแล้วนะครับ 50 บาทนะครับ โอ้โห มาเดียว ตรงนี้ จะเป็นจุดตรงกลางของ KC นะครับ พอมีการทะลุ เกิดขึ้นนะครับ ทะลุ ชุดที่ 1 ที่2นะครับ และหลังจากนั้นเราคอยสังเกตตรงนี้นะครับ จุดที่เราจะเข้าออเดอร์จริงๆคือ จุดตรงนี้ ซึ่ง ของ CCI นั้นเขาจะเสมอ 2 จุดนี้นะครับ จุดที่เราจะทำการเข้าออเดอร์ก็คือจุดนี้ นะ แล้วเขาก็จะขึ้นไป จากนั้นเขาลงมาใกล้เส้นตรงกลาง เราก็จะมอง CCI ด้วยนะครับทำการ buy ขึ้นไปในจุดนี้ เขาก็จะขึ้นไป 1-2 นาทีนะครับ ก็ เพื่อนๆอย่าเพิ่งทำการ แบบว่า ซื้อ 1 นาที 2 นาที 3 นาที 4 นาที 5 นาทีนะครับอย่าเพิ่งนะครับ ใจเย็นๆนะครับ บางทีช่วงที่เรากำลังตามเขานั้นยังไม่ใช่เทรนขาขึ้นจริงๆนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆก่อนนะครับ ก็จะ พยายามทำเทคนิคตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าเทคนิคตรงนี้ เป็นเทคนิคที่ชนะบ่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกนะครับกำลังติดใจนะครับ เอาเป็นปอนด์ Japan นะครับ ปอนด์ Japan เลือกก่อนนะครับ ปอนด์ Japan ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรามองตรงนี้ เราจะเห็นเป็นอะไรครับ เป็นโซนขาลง เขาลงขึ้นลงขึ้นลงไหลลงมาแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้เลย โอกาสที่เขาจะลงต่อค่อนข้างที่จะมีสูงนะครับ ตอนนี้เขานับเวลา ยังไม่จบแท่งนะครับ พอเป็น 30 วินาทีสุดท้ายก็คือเขาจะเริ่มแท่งใหม่นั่นเองนะครับ เราจะรอก่อนนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็รอก่อน เป็น ปอนด์ Japan 1 นาทีนะครับ ตรงด้านล่างเราจะพิมพ์เป็น 82 ไว้นะครับ รอก่อนนะครับ พอทีนี้เขาครบ 30 เมื่อไหร่ หรือผ่านไปอีก 1 วิเราก็จะกดตาม หลังจากนั้นเราก็กด buy ขึ้นไปนะครับ ซึ่งเหมือนกับว่าพอดีเลยนะครับ พอดีกับสิ่งที่ผมกำลังคาดการไว้ว่า เขามีโอกาสขึ้นมากเลยนะครับ ในการตัดสินใจทางเทคนิคของเรา และการเทรดด้วยตนเองของเรานะครับ แล้วก็พอดีกับ ตรงโปรแกรมนะครับ ตรง บอทนะครับ หรือเรียกว่า robot นั่นเองนะครับ เขาได้ส่งสัญญาณบอกว่า คุณสามารถ call ได้ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะครับ call ได้อีก แต่ไม่ได้บอกว่าจะ call 2 นาที 3 นาทีนะครับ ผมได้ทำการทดสอบเพียงแค่ 30 วิหรือ 1 นาทีนั่นเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะครับ 5 ไม้ไม่แพ้เลยนะครับ เป็นอะไรที่ ตกใจนะครับแบบนี้ ก็อยากจะ นำมาให้เพื่อนๆทำการทดสอบทดลองต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรที่ดีก็สามารถนำไปลงสนามจริงได้ แต่ไม่แนะนำให้ลงไม้เยอะๆนะครับ ถ้าไม้เยอะนี่เวลาพลาดขึ้นมานี่เดี๋ยวจะกลับมาบอกว่าเอาช่อง Zero C บอกแนะนำมา นี่ไม่ได้นะครับ เพียงแค่ แนะนำให้ทดสอบกันก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ได้อยากจะลองใช้ก็ใช้นะครับ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มีค่าจริงๆนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ งั้นผมจะลองอีกไม้แล้วกันนะครับโอ้โหอีกไม้สนุกสนุกจริงๆครับ เอาเป็น เอาเป็นอะไรดีเอาเป็นปอนด์ ยูโรปอนด์แล้วกันครับดูว่าเขามีให้เราได้เทรดหรือเปล่านะครับ ยูโรปอนด์ไป 2% โอเค มาตรงนี้เนี่ย ยูโรปอนด์ 82% ตรงนี้ เราก็ต้อง ดูจากการวิเคราะห์ ด้วย สายตาของเราก่อนนะครับว่าเขาเป็นเทรนอะไรจริงๆนะครับ ดูจากโซนของเขาคือขาลง นะครับ นี่นะครับขาลงนะครับ นี่ และเกิดว่าเขาทะลุเช่นตรงนี้มีโอกาสที่จะขึ้นถ้าเกิด เขาบอกว่า buy เราก็จะ buy นะครับ เพราะว่าโอกาส buy มีสูงกว่านะครับเอาละครับ เตรียมตัวครับเตรียมตัว ยูโรปอนด์ นะครับ โอเคเขาบอกว่า buy ได้นะครับ อย่าลืมนะว่าเป็นเพียงการทดสอบทดลองนะครับ เท่านั้น เรามาลุ้นกันนะครับว่าไม้นี้จะชนะได้หรือไม่นะครับโอ้โหขึ้นไปแล้วครับ โอ้โหธรรมดาที่ไหนนะครับ ไม่แพ้สักไม้เลยนะครับ ต้องอยู่ อย่าลืมนะครับว่า ย้ำเรื่อยๆนะครับ ต้องใจเย็นๆเราจะมองทั้ง กราฟต่างๆนะครับว่าเขามีโอกาสจะไปทางทิศทางที่เราคาดการไว้หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่าเขามีโอกาสที่จะไปตามที่เราคาดการไว้ นะครับ เราก็จะ ทำการซื้อขายตามนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีโอกาส นี่ครับเห็นไหมครับ เขามีโอกาสที่จะขึ้นจริงแต่ว่าเขาถูกเส้นตรงกลางของ KC นะครับกดลงนะครับเขาก็ลงมาจริงๆนะครับ เราก็แพ้เห็นไหมครับ นี่เราก็แพ้แล้วนะครับ ไม่ใช่ชนะ ไม่ได้ชนะเสมอไปนะครับ เอาเป็น อีกรอบหนึ่งว่าเขาจะชนะจริงๆหรือเปล่า เป็น ยูโรปอนด์นะครับ เซลนะครับทีนี้ อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้เราแพ้นะครับเพราะว่าผมอาจจะกดเวลา ด้านบนเมื่อกี้นะครับ ไวเกินไปนะครับ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับก็ไม่แน่นะครับ ดูนะครับ โอ้โห โอเคครับผม เอาเป็นว่าการทดสอบทดลองก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อยากจะให้เพื่อนๆนำไปพิจารณาด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็มีให้ดาวน์โหลดที่ข้างใต้คลิปวิดีโอ แล้วก็ตรงคอมเมนต์นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ซึ่งได้ฟรีมาเพื่อนๆก็จะได้ไปทดลองใช้กันตามสบายเลยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงช่วยฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ